สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเช้าซอยห้านะคะ จันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอาหารที่ร้านกันนะคะ สั่งอาหารก่อนนะคะ มีเมนูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบออเดอร์นะคะ ให้เราเราจะเอาอะไรแล้วก็ติ๊กไป สำหรับใครที่มาเที่ยวจันทบุรีนะคะเอ่อตรงที่นี่นะคะเขาก็จะมีโฮสเทลด้วยนะคะ ชื่อเชิญจันโฮสเทลนะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวจันทบุรีนะคะ อย่าลืมแวะมาทานอาหารเช้าที่นี่ได้นะคะ อร่อยสะอาดแล้วก็ราคาประหยัดนะคะ ที่ร้านอาหารเช้าซอยห้านี้นะคะ เขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ เป็นข้าวต้มหมูนะคะ เราจะใส่ไข่ด้วย ก๋วยจั๊บนะคะ จานนี้จะเป็นไข่กระทะนะคะ อันนี้จะเป็นพริกผัดนะคะ พริก พริกป่นผัด มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวด้วยนะจ๊ะ ที่ร้านนี้นะคะ จะบอกว่าเมนูก๋วยจั๊บเนี่ยเด็ดมากเลยนะคะ คือแบบว่า รสชาติน้ำซุปกลมกล่อม คือคือแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย หญิงใส่แค่แบบ พริกพริกผัดอย่างเดียวนะคะ ก็แบบอร่อยแล้วอะ อร่อยไหม หิว หมดแล้วหิว คืออาหารที่อร่อยอ่ะ คือมันอยู่ที่แบบพวกวัตถุดิบเนาะ คือถ้าเราเลือกใช้วัตถุดิบที่แบบว่าคุณภาพดี เวลาที่เราเอามาปรุงอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ กินเข้าไปรสสัมผัสหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณภาพมันก็มันก็จะทำช่วยทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่ร้านเนี้ย คือเขาเลือกใช้แต่วัตถุดิบที่แบบคุณภาพดีนะคะ อร่อยแล้วก็สมราคาค่ะ มันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังจุ๊บ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท แล้วก็ที่นี่นะคะยังร่วมโครงการอะไรนะ อ้าว ที่นี่ร่วมโครงการเอ่อคนละครึ่งด้วยนะคะ มาดึงโบแม่ทำไมล่ะเนี่ย